มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งมาหน้าคือเก่าล่ะค่ะ ออกมาเบิ่งว่าน้ำลดบ่ กำลังเห็นปลายเขาค่ะ หน้าดำไว้นั่นได้เป่งออกเนาะค่ะกำลังเห็นปลายเขาเพิ่นกำลังติดเนาะ ฝนตกซุมื้อ อ่าเอามาสามใหม่ๆบาดนี้ เห็นแต่ยอดก็เลยไปเป้งน้ำออกเนาะค่ะฟังทั้งนั้น ก็ว่ามันเพิ่นสิตายทั้งอันก็เปื่อยเด้อค่ะสิได้สามไม้เนาะน้ำหลายเนาะปีนี้ ตกอยู่ซุมื้อซุเว้นอีหยังก็บ่ได้เฮ็ดดอกค่ะ สามไว้แตะหลายมื้อแต่ว่าอันใดที่บ้าน เพิ่นบ่ถ่วมบ่นี่เนาะเพิ่นก็กำลังแตกก่อเนาะค่ะกำลังติด อันนี้เป็นหน้าต้นเดียวเด้อค่ะ ที่สามไว้บ่ได้ใส่หลายเด้ใส่ต้นเดียวมื้อถึงเวลาเพิ่นก็จะแตกของเพิ่นดอกเนาะ ยายน้อยก็บ่ได้มาเบิ่งเมื่อวานนี้ก็ยากนำเหลาไม้ยางเนาะ ก็เลยว่าเอา ออกมาเบิ่งกันหน้า มื้อนี้ก็ฟ้าก็เป็นสีเปิดๆอยู่ดอกค่ะเห็นแดดแอมแซมอยู่ นี่ล่ะ หลายบ่หลายก็เบิ่งเอาเนาะค่ะน้ำก็ได้ ไห้มีก็มีเนาะส่วนมากก็สิมาขอนอยู่ไห้ใต้นี่ล่ะ พุ่น มื้อนี้ก็เลยว่าอยู่ท้องโน้นนั่นน้ำบ่หลาย หญ้าก็หลายบาดนี่ สิเอายาฆ่าหญ้ามาสีด สีดคุ้มมันไว้ เพราะว่าหญ้าเพิ่นหลายแห้งมันสิบ่ได้กินข้าวเนาะค่ะเป็นหญ้ากาบขาวเด้อหญ้าก็ได้พี่น้องเอ้ยเป็นหญ้ากาบขาว นี่ล่ะเฮ็ดทุกข์เฮ็ดหญ้าอันนี้เป็นข้าวเจ้ากลางเด้อค่ะประมาณสามไร่นี่ล่ะเฮ็ดไว้ให้กินเนาะค่ะ ปีกายก็หว่านไว้อยู่แต่ว่าปีนี้ก็เลยไถอ้อยถิ่มอ้อยเป็นโรคเนาะ พอเพิ่นเป็นโรคแล้วแล้วบาดนี้ยายน้อยว่า บอกให้บ้านพ่อบ้านน่ะละว่าตู้ตู้ เอาออกรถเป็นหยัง ว่านเขานั่นว่าสั้นพากันก็เว้ากันว่างสั้นนั่นล่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยบานนี้มองว่าน้ำขังเพิ่นบ่เกิดบานนี้ พอบ่เกิดแล้วแล้วบานนี้ก็เลยได้เอาลกลกมองใดหน้าหนาเนาะค่ะมาสาม สามได้คืนเดียวค่ะ เห็นแต่ยอดบานนี้ เมื่อก่อนน่ะมาเป่งไว้ ก็สียุบๆแล้วล่ะ สีน้ำน้ำสีลดๆแล้วล่ะค่ะเห็นอยู่บัดนี้เห็นเขาแล้วก็เลยดีอกดีใจอยู่ว่าเออเพิ่นบ่ตายแล้วล่ะสายมาจักหน่อยหลานเพิ่นสิเอายามาสีดไปซุ่มเทิงเนาะค่ะหญ้ากาบขาวหลายหลาย ก็สิบ่หว่านดอกปุ๋ยเพราะว่าเพิ่นมีปุ๋ยอ้อยเก่าอยู่เดี๋ยวนี้ใบก็ยังกองอยู่เขาก็ได้คันเฮาหว่านหลายๆเนาะย้านเพิ่นเป็นโรคเนาะเขาก็ได้ ให้เพิ่นติดให้เพิ่นแตกก่อซะก่อนจังพิจารณาอีกทีนึงว่าเฮาสิใส่อีกหรือบ่ใส่ปุ๋ย นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตของชาวนาเนาะ <laughs> ยางก็บ่ได้กรีดดอก ออกมาหน้ามื้อนี้ก็สิมาเหลาไม้ยางให้มันแล้วเนาะค่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิไปย่างแนวยางก็สิไปปลูกให้มันเสร็จ ก็เลยลงมาบ้านลงมาแล้วแล้วก็สิมาหาเก็บเอาบักม่วงเด้อค่ะพอได้ไปใส่บาตรเนี่ยเพื่อนๆบางแน่นี่ ข้อยสิมาเก็บเอาบักม่วง มื้ออื่นข้อยก็สิไปใส่บาตรใส่หยังหามีเวลาว่าคันบ่ยากก็สิไปวัดยามมื้อเช้า พอได้ใส่จังหันเนาะค่ะ มีแต่หน่วยงามๆนี่ เก็บของสวยๆงามๆไปเนาะค่ะ เอาไปกินไปทานเฮาก็อย่าเอาของขี้ร้ายเนาะของบ่อึดบ่อยากพี่น้องจะเบิ่งดูหน่วยนี่ข้อยจะไปบ่มไว้จักสองสามมื้อมื้อใดไปวัดก็จะเอาไปนำ นี่ล่ะ เบิ่งหน่วยของเพิ่นโลดนี่ พี่น้องเอ้ยบ่อึดบ่อยากปลูกไว้ นี่ล่ะเบิ่งโลดหน่วยเพิ่นน่ะจะเอาไปบ่ม เอาไปบ่มไว้ใส่ผ้าขาว มื้อใดไปจังหันเนาะค่ะ มีหยังเฮาก็เอาไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บางครั้งเขาเจ้าไปตึกสะดุ้งมาได้ปูได้ปลาก็ซื้อน้ำเขาเจ้าก็ทอดไปค่ะ มีหยังเฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะมีป่นมีแก้วเฮาก็เอาไป โอ้ยวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาว่างก็อยากไปทำบุญทำทานเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เสียวไปบ่มไว้ บ่มไว้งามๆฮอดยามไปวัดก็ได้เอาไปโลด เอาไปพระอาจารย์เพิ่นฉันเนาะ เห็นหนังสวยๆงามๆเห็นหยังเป็นแต่อยากจะกิน ก็อยากเอาไปทานเด้พี่น้อง จังไดมันก็กินบ่เบิดดอก เจ้าของกินอยู่เฮียนก็กินด้ามหน่วยนี่ เออได้หยังมากก็คือเห็นตะวัดตะว่านั่นล่ะ ได้หยังมากก็อยากไปทาน เฮ็ดไว้สะสมไว้เนาะค่ะเสบียงบุญก็ได้คนเฮา ปูปลาหน้าในนี่ก็เบิ่งดูค่ะนี่สาน้ำเต็มไว้อยู่นี่ บ่ตึกกินจักเที่ย ว่าแม่นบืนหนีเบิดแล้วบุนี่ ปล่อยปลาดุกไว้ ซุ่มย่างก็สิย่างเนาะค่ะรู้สึกว่ามันสิไข่ออกอยู่ดอกเดียวเบิ่งนี่ นี่ล่ะเลยเก็บภาพบรรยากาศ ของหน้าเนาะค่ะมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่ง ว่านี่ล่ะวิถีชีวิตมาหน้าก็บ่อื้อแต่แนวเฮ็ดแนวทำเนาะค่ะยายน้อยก็ได้ จักยากอิหยังเนาะยากก็ยาหัวมันยากบนความสุขของเฮาเนาะค่ะ มาซุมื้อนี่ ที่มาซุวันนี่มาส่องเบิ่งมาเบิ่งหยังเด้อค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งผลงานมาเบิ่งความสุขเจ้าของ สุขหยังก็บ่คือสุขใจเฮาค่ะสุขใจที่ได้ทำที่ได้เฮ็ด คอยเฮ็ดคอยทำไปเนาะค่ะบ่เป็นหยังยายน้อยก็ได้มีความสุขอยู่